ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vans All Day นะครับ วันนี้ไม่น่าจะต้องบอกนะว่ามารีวิวรุ่นอะไรครับ นะเสือทั้งตัวเลยนะครับ ไปถุงหมวกเลยนะครับ เรามาดูตัวจริงกันเลยดีกว่า นั่นก็คือตัว Old Skool นะครับ ตัว Leopard นะเป็นตัว Japan Edition อันนี้ตัวรุ่นนี้ออกมาล่าสุดนะครับ ตัวก่อนหน้านี้ก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมจะพูดวันนี้จะเป็น Old Skool อย่างเดียวแล้วกันนะ ตัวก่อนหน้านี้ จะมีหลายรุ่นอยู่นะครับเราแยกกันก่อนก็คือ มันจะมีรุ่นที่เป็นลายเสือดาวเนี่ย เป็นแบบสกรีนนะครับ กับที่เป็นขนแบบนี้ นะครับ โดยส่วนตัวผมชอบแบบขนมากกว่านะครับ สวยกว่านะ ตัวที่เป็นแบบขนแบบนี้นะครับ รุ่นก่อนๆเนี่ย มันก็จะมีรุ่นที่ ตัวมันจะคล้ายๆกันนะ ต่างกัน เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ถ้ารุ่นเก่าเนี่ย ตะเข็บตรงเนี้ย ตรงตัวหนอนนะ เขาจะเดินได้เป็นสีดำนะครับกลืนกับตัวหนอนไปเลย นะครับ แล้วก็บางรุ่นก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นหนังกลับนะ รุ่นนี้จะเป็นหนังกลับ แต่รุ่นที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบหนังก็มีนะครับ ที่เป็นหนังเลยนะ ก็มี นะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า ไอ้นี่ด้วยหรือเปล่านะ ตรงเนี้ยรูรอยเชือกอะรุ่นนี้จะเป็นตาไก่ รุ่นก่อนๆไม่แน่ใจว่าเป็นแบบ ไม่มีตาไก่หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้นะไม่ชัวร์นะครับ ปลายส้นนะครับ บางตัวนะครับ ที่เป็นตัว Japan เนี่ย ก็รุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเห็นนะ แต่ว่าเห็นเป็นแบบมือสองนะ เป็นตัว Japan เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเป็นขอบผ้าไหมนะครับ แต่รุ่นนี้เป็นขอบยางนะครับ ป้ายก็จะเป็นแบบป้ายเหมือนรุ่นคลาสสิกทั่วๆไป แต่ รุ่นที่ผมเคยเห็นนะที่อยากได้ก็คือ ป้ายมันจะเป็นแบบเหมือนตัว Japan แบบจ๋าๆคือหน้ามันจะกว้างกว่านะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะคือตัวเนี้ย ป้ายมันจะดูหน้ามันกว้างกว่านะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์เลยอะสำหรับตัว Japan นะ แล้วก็ตัว รุ่นนี้นะครับ ถอด soft ได้นะครับ เป็นแบบนี้ นี่ ถอด soft ได้นะครับ soft ก็คล้ายๆเหมือนตัว Ultra Cushion นะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะบางกว่า เพราะมันไม่ใช่ Ultra Cushion นะครับผม แต่ก็ถอดมาได้ก็โอเคนะ เผื่อแบบเอามาซักอะไรพวกนี้ได้สะดวก ตัวนี้ที่ผมได้มาราคาดีด้วยนะครับ มือหนึ่งเนี่ยป้ายห้อยอยู่เลย ราคาที่ผมได้มาไม่เกิน 3,000 นะครับ อันนี้พูดได้เลยนะไม่เกิน 3,000 นะครับ แต่ที่รับพีกันส่วนใหญ่เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 3 ปลาย 4 ต้นนะครับ โดยประมาณนะ โดยประมาณ ส่วนใหญ่จะเห็น 3 กว่าๆกันทั้งนั้นนะครับ แต่ด้วยนี้ผมได้มาราคาถูกมากครับ จากเพจมือ 2 นะ แต่ว่าได้มือ 1 นะครับผม ราคาโคตรคุ้มเลย ไม่ถึง 3,000 ครับ แพงกว่าตัวคลาสสิกหน่อยเดียวเองนะ โดยรวมนะครับ ถือว่า detail ดีนะ คือใครชื่นชอบลายเสือดาวอยู่แล้วอ่ะ ผมแนะนำเลยตัวรุ่นนี้โอเคนะครับ ในส่วนที่เป็นลายเสือดาวเนี่ยจะเป็นขนหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงข้างๆตรงนี้หรือเป็นลิ้นนะครับ ลิ้นตรงนี้ก็เป็นขนเหมือนกันนะครับ เป็นขนทั้งหมดเลย ซึ่งสวยนะครับ ใครที่ชื่นชอบเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อเลยตัวนี้ ชื่นชอบลายเสือดาวแบบแนวซาฟารีอะไรพวกนี้ใครชอบอย่างเงี้ยซื้อได้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้ผมก็รอที่จะขายแล้วนะ รอลูกค้า confirm นะครับ เพราะว่ามันใส่ไม่ได้ มันค่อนข้างคับนะครับ แต่จริงๆก็ใส่ตรงไซส์ปกตินะ แต่สำหรับผมก็คือตอนนี้มันอย่างคลิปก่อนๆที่เคยบอกมาเสมอคือผมรู้สึกว่าอ้วนขึ้นนะครับ แล้วก็หลายคู่ก็เริ่มใส่ไม่ได้นะ ซึ่งแน่นอนมันรวมไปถึงตัวนี้นะครับ ถามว่าใส่ได้ไหม พอได้นะ แต่ว่ามันใส่ไม่สบายอ่ะ ใส่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเดี๋ยวขายดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปซื้อตัวอื่นแทนนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว Japan อยู่เหมือนกันนะ เพราะหนึ่งอ่ะดูจากกล่องนะครับ เนี่ยกล่องตัว Japan จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ป้ายนะครับ แล้วก็ป้ายที่บอกไซส์เนี่ย เขาจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ป้าย Japan จะเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับ แล้วก็จะมีอยู่2สี ถ้าป้ายขาวเนี่ยคือไซส์ปกตินะครับ ถ้าป้ายดำจะเป็นไซส์ครึ่งนะครับ อย่างเช่น 7.5 8.5 9.5 อะไรพวกนี้เป็นไซส์ครึ่งนะครับ ตำแหน่งของป้ายเนี่ย บางคนอาจจะเห็นที่ลิ้นนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือด้านข้างนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะ คือมันมีอยู่2ตำแหน่งนะ ที่ส่วนใหญ่จะเจอนะครับ โดยรวมนะครับ ผมถือว่าโอเคนะครับ รุ่นนี้ ราคาก็ไม่แพงมากนะ ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ ยังไงก็ใครชื่นชอบลายเสือดาวครับ ไปจัดกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้ยังพอหาได้เพราะว่ามันเพิ่งออกมาไม่นานมากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ไม่เข้าไทยนะ ไม่ต้องไปหาตามช็อปนะ ไม่เจอแน่นอน 100% นะครับ ก็ไปหาร้านพีเอาละกันนะครับ ราคาผมคิดว่า 3 กว่านะครับ ประมาณนี้นะ ไงก็ไปจัดกันละกันนะครับผม อ่ะ ก็จบการรีวิวสั้นๆไปละกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปหน้าเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ